หนึ่งคู่น่าเลือกเชียร์และน่าเน้นใส่หนักในค่ำคืนนี้นะครับไปลุยที่ศึกฟุตบอลเองเนี่ยพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้เลยครับเจ้าบ้านอย่างฟูแล่มนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนเองเนี่ยเพราะนั้น manchester united นะครับโอ้โหเกิดมาเนี่ยไม่เคยเห็นเลยครับฟูแล่มวันนี้มาเปิดใส่แมนยูครับและฟูแล่มเองเนี่ยต้องบังคับอยู่หน้าเดียวเลยครับคือโจทย์เนี่ยไม่ได้ให้ฟูแล่มกดเสมอไหนเสมอกันเลยครับคือช่วงหลังถ้าโจทย์แบบนี้ส่วนมากเจ้าบ้านเองเนี่ยมักจะเก็บใช้ได้ด้วยครับคือคู่เนี้ยถ้าพูดถึงผลงานในลีกเองเนี่ยแมนยูเนี่ยผลงานไม่ดีเลยครับช่วงหลังที่ผ่านมาเองเนี่ยก็ต้องบอกว่าถ้าในลีกเองเนี่ยคาดหวังพวกเขาได้ยากนะครับส่วนฟูแล่มเองเนี่ยก็ทำได้ดีตามมาตรฐานอยู่แล้วนะครับฟูแล่มเองเนี่ยเวลาเจอทีมใหญ่เองเนี่ยมักจะทำผลงานได้ดีคือฟูแล่มนะครับเป็นหนึ่งทีมเลยนะครับที่เวลาเจอทีมใหญ่เองเนี่ยมันไม่ค่อยเล่นเกมรับนะครับมันเล่นเกมบุกอย่างเดียวเลยแล้วคู่นี้เจอมาช่วงหลังเองเนี่ยแมนยูมักจะทำได้ดีกว่าด้วยนะแต่ผมมองดูแล้วนะครับคือแมนยูเองเนี่ย เกมรับเองเนี่ยผมว่ายังไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางเท่าไหร่นะครับมาเจอฟูแล่มในช่วงนี้เองเนี่ยที่ได้ความมั่นใจในช่วงหลังด้วยนะครับอาจจะไม่สะดุดมากๆนะครับแต่โดยรวมเองเนี่ยฟูแล่มวันนี้มันดูดีกว่าด้วยและถามวันนี้เองเนี่ยได้เปรียบในการเล่นในบ้านด้วยนะครับนะโจทย์เองเนี่ยอันนี้ยอมรับเลยครับกระแสวอเตอร์ในทุกสำนักวันนี้เขามองฟูแล่มอยู่หน้าเดียวเลยครับนะแมนยูวันนี้นะครับก็นำทัพมาโดยนะครับประตูผมคิดว่าน่าจะใช้โอนาน่านะครับส่วนหลังเซนเตอร์แบ็กสามตัวเนี่ยก็มาไทเดลิกแม็กไกวนะครับมาตินเนสนะครับนะส่วนฟูลแบ็กผมคิดว่าน่าจะมัสราอุยเองเนี่ยต้องรอเช็คฟิตนะครับส่วนด้านขวาเองเนี่ยก็จะใช้ดาโลอยู่แล้วนะครับตรงกลางเองเนี่ยอูกาเต้นะครับนะ อูกาเต้คาเซมิโร่บูโน่เฟรนันเดสนะครับอ่า อามัดเดโร แล้วก็จะเป็นเอ่อผมว่าอาจจะใช้การนาโชนะครับไม่ก็จะเป็นเอ่อเซ็กเซ่แดน่าเนาะส่วนฮอยลุนผมว่าอาจจะรอต้องรอหน่อยละกันนะครับว่าจะได้โอกาสลงหรือเปล่านะครับแต่ว่าโจทย์เองเนี่ยหรือว่ากระแสเนี่ยผมมองดูแล้วนะครับแมนยูวันนี้ไม่น่ารอดจริงๆครับนะคือมันเปิดมาเนี่ยแปลกๆมากๆครับฟูแล่มวันนี้มันมันต้องบังคับชนะนะครับแต่ถ้าจะเลือกเชียร์จริงๆนะผมมองว่าบนบนเองเนี่ยมีโอกาสสูงนะเพราะว่าเวลาฟูแล่มเล่นในบ้านเองเนี่ยช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมักจะจบบนค่อนข้างที่จะบ่อยนะครับและโจทย์นี้ในการเปิดขึ้นมาสามหน้าค่อนข้างสูงด้วยถ้าจะเชียร์วันนี้นะครับเนี่ยผมมองว่าฟูแล่มมีโอกาสชนะนะแต่ไม่กล้าไปจริงๆครับขอเชียร์บนบนละกันนะครับสำหรับตัวนี้